สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่าน ครับกะมาพ้อกันครับ แนวทางหวยลาว เนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็จะเป็นรอบของวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมเนาะครับเนาะ ก็ เดี๋ยวเราไปเบิ่ง แนวทางที่เราเคยให้ไว้ ของวันที่สิบเก้ากันก่อนเนาะครับเนาะ สำหรับ แนวทางของวันที่สิบเก้าที่ผมให้ไปก็คือ หกศูนย์สามเนาะครับ หกศูนย์สาม แต่ผลออกมาเนาะครับผล แปดแปดแปดห้าเจ็ดสาม ก็ได้แค่ใกล้เคียงเนาะครับเนาะ ของผมมัน เป็นหกศูนย์สามนะครับเนาะแต่ว่า สังเกตบ่ครับ ของวันที่ อ่าวันที่สิบเจ็ดนะครับเนาะที่ผมเคยให้ไป มันจะออก เห็นบ่ ห้าเจ็ดสามกับ เจ็ดสองห้านะครับเนาะมัน ผิดแค่แต้มเดียว นะครับมันมักจะมาออกย้อนหลังนะครับเนาะ จากสองเป็นสามนะครับเนาะมันก็ผิดแค่แต้มเดียวนะครับเนาะ ก็ สำหรับวันที่สิบเก้าก็เข้าแต่หลักสามนะครับเนาะที่ผมให้ไปเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเบิ่งของวันที่ ยี่สิบสองกันต่อกันแล้วกัน ก็ สำหรับ มื้อนี้หวยบ่เข้าเนาะครับเนาะผมก็ ขอโทษขออภัยไว้นำเนาะ ก็ถือว่าเบิ่งเพื่อความบันเทิงก็แล้วกันเนาะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งวันที่ยี่สิบสองกันต่อนะครับเนาะ สำหรับวันที่ยี่สิบสองนะครับ เจ็ดเจ็ดสามนะครับเนาะ บ่ฮู้ว่ามันสิมาตัวใดแล้วบาดนี้ เจ็ดเจ็ด เจ็ดสาม หนึ่งศูนย์ สาม หนึ่ง ผมคิดว่า มันน่าจะบ่ไกลนี่ปานใดนะครับเนาะสาม สามศูนย์ หก สี่นะครับเนาะ หรืออาจจะกลับออกมาเป็นสองหาอะไรนะครับเนาะ หนึ่งศูนย์มาจากไสนะครับมาจาก เจ็ดบวกสามนะครับเนาะเป็นสิบนะครับเนาะ หลังจากมันเจ็ดบวกสาม มันได้สิบมันอาจจะมาหาศูนย์ก็ได้นะครับเนาะ ก็ มัน ผม กะกันกันไว้นำนะครับเนาะห้าศูนย์นะครับเนาะ ห้าศูนย์ กันไว้นำแน่เนาะครับเนาะ สำหรับเลขสามตัวก็ เจ็ด เจ็ด สามนะครับเนาะ แล้ว นี่ เจ็ดหกสี่นะครับผมคิดว่า เอาเนาะ สำหรับเลขสี่ตัวก็มี หกสี่ หกสี่ สามหนึ่งก็แล้วกันนะครับเนาะ จึง ก็ลองลุ้นกันเบิ่งมื้อแลงเนาะครับเนาะ ว่า มันสิมีหลักใดมาบ่เนาะครับเนาะ ก็ แต่เท่าที่ผ่านมานะครับเนาะผมคิดว่า มันต้องมีหลักใดหลักหนึ่งมาแน่นอนนะครับเนาะ ซึ่ง ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนผมท่านผู้ชมบ่ได้มักนำผมก็จับเลือกจับหลักใดหลักหนึ่งก็ได้เนาะหลักเจ็ดกับหลักสามจังซี่เนาะครับเนาะ ลองเบิ่งเนาะครับเนาะ บางทีผมอาจจะ จับหลักผิดก็ได้เนาะครับเนาะ อ่ะลองลองลุ้นกันเบิ่งมื้อแลงเนาะ ว่ามันสิเข้าบ่เนาะครับเนาะเพราะช่วงนี้เลข บ่ค่อยเข้าเลยเนาะครับก็เข้าแค่หลักเดียวเนาะครับเนาะก็เลยเป็นแบบเงียบๆเหงาๆจักหน่อยเนาะครับเนาะก็ ช่วยให้กำลังใจกันเนาะครับเนาะ ก็สู้นำกันมา ก็สู้นำกันต่อไปเนาะครับเนาะ ก็ อ่ะครับสำหรับมื้อนี้เนาะครับก็ ผมก็สิจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วครับผมก็ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีโชคดีร่ำรวยร่ำรวยทุกทุกท่านเลยนะครับเนาะ สวัสดีครับ